โอ้โฮตัวที่เราไม่ชอบมาแล้วครับผมเตลเซียนครับ เตลเซียนเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวที่เอาไว้แก้ Iggy ได้ดีมากๆเลยนะครับ Iggy เนี่ยเป็น mage ที่ต้องวิ่งโถมเข้าไปเพื่อจะโยน skill 1ถูกไหม แต่เตลเซียนเนี่ยมันมี skill ที่เอาไว้เบรกเราครับอย่าง skill 1หรือว่า ulti ครับที่ขี้โกงมากๆเลยแค่เขาวาง ulti เราเนี่ยเราก็ไม่อยากจะเดินเข้าไปจ่าย skill แล้วถูกไหมเราก็ต้องถอยออกมาแล้วการที่เราถอยออกมาเนี่ยมันเป็นระยะที่บางทีเนี่ยเราอาจจะจ่าย skill 1ไม่ถึงเราจะเติม damage ใน teamfight ได้ยากเลยนะครับ แล้ว ulti ของเราเนี่ยคือถ้าเกิดโยนเข้า fight ไปนะครับมันจะโดนเตลเซียนเนี่ยคือเบามากๆ damage เนี่ยไม่ถึงพันเลย นะครับผมแต่ว่าเกมนี้เนี่ยก็ไม่เป็นไรครับเราสามารถเอา ulti เนี่ยไปจี้เอลสูได้หรือว่าจี้เรียวมะก็ได้นะครับเรียวมะเนี่ยมันไม่ใช่ fighter ที่ถึกอะไรขนาดนั้นนะครับผม ก็เล่นยากอยู่นะเราเจอกับเตลเซียนนะครับโอเคก็เดี๋ยวมาดูในเกมนี้แล้วกันนะครับผมว่าผมจะมีวิธีการรับมือกับเตลเซียนยังไงนะครับผมโอเคถ้าคุณพร้อมเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผมสวัสดีครับทุกคนหยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขายดีเกม RoV มาแนะนำราคาไม่แพงเริ่มต้นเพียงแค่30 บาทมี ID ให้เลือกมากกว่า200 ID ID skin rare rank สูง rune ครบหน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ เครดิตดีรีวิวเยอะทุก ID มีประกันหลังการขายและเพจยังรับซื้อ ID เกม RoV อีกด้วยมีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ TP7 รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ 24Pay เว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นเกมโทรศัพท์มือถือหรือว่าเกม PC อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทยสามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ www.24pay.in.th สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมวันนี้ก็ออกมาเล่นฮีโร่อย่าง Iggy นะครับและเกมนี้เนี่ยเราเจอกับเตลเซียนด้วยนะครับผม mage meta ตัวใหม่นะแล้วเป็นตัวที่แบบแก้ทาง Iggy ได้ดีมากๆเลยนะครับผมมันมีทั้ง skill แบบทำให้เราเดินช้าครับพอเราเดินช้าเนี่ยดูทุกคนดิเดินช้ามากนะเราจะวิ่งไล่กดดันฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้ยากขึ้นแล้วนะครับ แล้ว damage เนี่ยเราจะจ่ายได้ลดลงด้วยนะครับเพราะว่าตอนที่แบบเราโดน skill 1ของเตลเซียนเนี่ยเราก็ต้องเดินถอยออกมานะครับ โอ้แล้วผมแบบ คุมเลนเคลียร์เลนไวไม่ได้ด้วยนะโดน ต้นไม้มันค้ำครับแต่ต้นไม้นี่เจ็บมากเลยนะเนี่ย ของผลักออกไปให้เพื่อนครับ โอ้โหโดนแช่ พอเถอะ อุ้ย ตบนะอันนี้แต่ดีนะที่ตบไม่ถึงผม โอ้โหแค่ยืนเลนก็ลำบากมากว่ะผม ไม่อยากจะยืนเลนสู้กับเขาเลยนะแต่ตอนนี้คือ damage ผมเนี่ยมันยังไม่พอที่แบบ จะเคลียร์ creep ได้แบบไวๆนะครับ เดี๋ยวเรารอของสักนิดนึงนะครับผม รอมีแบบพวก Boomstick เล็กนะผมว่าน่าจะช่วยให้เราเคลียร์เลนได้ไวขึ้นนะครับ ผมจะดูด XP ป่าเนาะเพราะว่าผมต้องการที่จะเลเวล4นะครับ โอเค ไม่น่าจะมีคนดักเนาะผมว่าเขาน่าจะไปดูด ที่ป่ากันนะครับ น่าจะได้เคลียร์ก่อนแล้วแต่ว่า skill 1เนี่ยชาร์จไม่พอครับ ต้นไม้นี่ก็เดินเข้ามาต่อย ต้นไม้เนี่ยคือเราแค่ต้องระวังตบนะ เฮ้ย ไอ้นี่มันจะสไลด์เข้าพุ่มเลยเหรอ เอ็งมันห้าวหาญว่ะเพื่อน น่าจะเอาผมไม่ได้นะเนี่ยทุกคน ชึบ หยอกหยอกกันนิดนึงครับผม เฮ้ยเจ็บนะน่ะเจ็บนะน่ะพูดถึงอะ อันติแบบโดน3ครับ ใต้ต้นไม้ครับผมตรงนี้แล้วเตลเซียมันแช่แล้วอันติเด ผมเดินเข้าไปไม่ได้นะทุกคน แต่สวยแล้วนะผมว่า เรารีบกลับดีกว่าก่อนที่เราจะโดนฉีปิดนะครับผม เคลียร์กลางให้เรียบร้อยก่อนเลย ฉี่อยู่นี่นี่ นี่นะ หลอกล่อคู่ต่อสู้ครับผมเรียกว่ากระเซ้าเย้าแหย่สักนิดนึง โอลเยน่าไป double kill ที่เลนบนว่ะ อย่างเอา ที่ต้นไม้นี่มันจอแจผมจัง <laughs> ค้ำ แต่เขาก็ได้เจ็บอยู่นะทุกคนจะมาค้ำผมเนี้ยผมก็ เอาเจ็บแล้วก็เอาตายเลยดีกว่าถ้าเงี้ย อ้าว ยืนวางอติแข็งสู้เฮ้ย มาจากไหนเนี่ยนายคนเนี้ย แย่งติแล้วนะ เคลียร์กลางก่อนครับอันดับแรก โอ้โหแวนการ์ด ซึมเลยเจอแวนการ์ด เดินมาซึมเลย ถือว่าทีมนู้นเนี่ยคือเขาพยายามจี้ผมนะไม่ให้ผมแบบได้จ่าย skill ง่ายๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้เอ่ยหรือว่าเตลเซียนเอ่ย โอเคตอนนี้เราสามารถเคลียร์เลนได้ไวกว่าเขาแล้ว คือเราต้องใช้จุดนี้ให้เราเป็นประโยชน์เลยเราเคลียร์เลนไวเราได้เดินไว เราได้เล่นก่อน ulti ตรงนี้โยนให้โดนเอลสู่ครับผม แล้วสไลด์เข้ามาผมนี้ก็ต้องโดนครับ โอ้ อีฟิกอยู่นะ อาชวิง แล้ววิ่ง ต่อ โดนหนึ่งสวนไป โดนหนึ่งสวนไปครับ มาดิมาต่อยก็โดนอีกนะ รอดมาได้ครับ ต้องใจเย็นๆนะครับเอาแค่แบบว่าให้พ้นระยะที่เตลเซียนเขาจะ skill เราได้แล้วนะครับ แล้วผมก็ค่อย flick เนาะ ถ้าเกิดเรา flick เลยเนี่ยเขาจะรู้แล้วว่า เราเสีย skill หนีแล้วนะครับ ให้เขาแบบจ่าย skill อะไรมาพอสมควรก่อนแล้วเราก็ค่อย flick นะครับผม ไม้ตรงนี้เตลเซียนแช่ดักครับ เราได้เคลียร์ก่อนเหมือนเดิมนะเคลียร์ก่อนเราได้เดินก่อนครับ อย่าไปสนครับเราอย่าไปยืนสู้เลนกับเขาครับเราปล่อยเขาไปไม่ต้องไปพยายามฆ่าครับ ไปทำอย่างอื่นไปเดินเติมเลนข้างดีกว่านะครับตัวเรามันเดินไวก็ เล่น ก็ได้เปรียบตรงนี้เราให้เป็นประโยชน์ครับ ช่วยเพื่อนเคลียร์ creep ครับตรงนี้ จะสังเกตนะผมจะแบบไม่เดินเข้าไปห้าวเยอะจนเกินไปนะครับ ปกติเนี่ยเวลาผมเล่น Iggy เนี่ยคือผมจะเดินห้าวกว่านี้นะ <laughs> แต่ว่าเจอเตลเซียนเนี่ยคือต้องระวังเลยนะครับ คือโดน ulti มาอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเขาเข้าทำอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องเสีย flick เสียรายได้นะไม่คุ้มนะครับผม สวัสดีครับเฮ้ย เห็นนะ เขาอาจจะ warp ในป้อมนะทุกคน ต้องลองเสี่ยงดูครับลูกนี้โยนเข้าไปแล้วเจอครับผม <laughs> เรียกว่าการคาดคะเน เห็นผลครับ ปกติเคลียร์ creep ครับผมเตลเซียน ไม่เดินไปลึกนะรอเคลียร์ creep ครับ อย่างที่บอกเลยนะครับผมเล่นห้าวเยอะไม่ได้นะอย่าเข้าไปในพื้นที่เขานะครับ อันตราย มีฉี่ด้วยครับยิ่งต้องระวังเลย ถ้าฉี่ถึงตัวแล้วผลักเรากำแพงได้นี่คือเราก็ตายเหมือนกัน ต้นไม้อีกต้องระวังครับต้องทิ้งระยะนะครับผมเวลาสู้ เรียบร้อยครับเราได้ต้นไม้มาแล้ว ตีจี้ได้นะ บูมอุ้ยเจ็บนะ เอาบทสวยงามเดี๋ยวมาเข้ามาครับตรงนี้ดีดออกไป เดี๋ยวเทียนอ้อมมาแล้วครับผม โจนหนึ่งโจนหนึ่งครับ โจนหนึ่งครับผม ลามโดนแช่ครับ เดี๋ยวเทียนฟิกเดี๋ยวมะก็ได้ครับผม ไป พูดถึงเกมเนี้ยคือผมก็เดินล้ำหน้ายากเหมือนกันนะฝั่งนู้นเนี่ยมีเรียวมะครับที่แบบ อาจจะเข้ามาแทงกันตอนไหนก็ได้แล้วก็มีฉีครับแล้วก็มีเตลเซียนครับผม แล้วก็ต้องระวังฟิกต้นไม้ด้วยนะต้นไม้ฟิกตบอันนี้อันตรายเหมือนกันครับ เกมนี้เนี่ยเราจะจ่าย damage ได้ยากนิดนึงนะครับผมไม่ยากนิดนึงอะยากมากเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรคือมันก็เล่นได้แล้วเนาะก็แค่แบบ เราอาจจะจ่าย damage ได้ลดลงนะครับผมแต่ว่า เรายังพอมี damage เติมเพื่อนใน teamfight นะครับ เล่นแบบ safe ๆหน่อยยืน safe ๆหน่อยนะครับ ยังไงผมก็ว่า Iggy เนี่ยคือใน rank ประมาณผมเนี่ยหยิบมาเล่นได้แทบทุกเกมอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยเล่นได้ แทบทุก draft เลยมันเป็นตัวเติม damage เนาะ แต่ว่ามันอาจจะมีบาง draft ที่เราอาจจะเล่นยากหน่อยเช่น draft เนี่ยนะครับผมคือเราก็จะเล่นยากหน่อยแต่ว่าต้องระวังเอานะ ulti เนี่ยเหมือนเดิมครับเอาไว้โยนตอนที่แบบเราจะขึ้นบ้านเขานะครับหรือว่ามันจะเกิด fight เฮ้ยอะไรเนี่ยนายเกินไปเปล่า เสีย flick ดิ ที่ต้นไม้นี่เขาพยายามจะเอาผมมากเลยเนี่ย ulti ให้โดนเอลสูครับสำคัญเลย เอลเซียนเนี่ยเราอาจจะปล่อยไปก็ได้นะเพราะว่าโยน ulti ไปเนี่ยมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ulti เคลียร์เรียบร้อยแล้วทุกคนเตลเซียน <laughs> เพื่อนตี dark อยู่นะครับ ไม่มีเลือดหลังป้อมให้ผมเก็บด้วยดิ ตรงนี้ถ้าเกิดดัน creep ดีๆ creep เข้า3ทางแล้วปล่อย dark สวยๆนี่ได้อยู่นะ เพื่อนเอา2 object นะทุกคน เดี๋ยวเคลียร์ creep รอนะ ตรงกลาง เพราะว่าข้างล่างเนี่ยคือเพื่อนเคลียร์ creep แล้วครับเพื่อนพร้อมที่จะเล่นข้างล่างแล้วผมไปเล่นกับ carry เลยแล้วกันนะครับ carry เราเป็นแวนด้วยเนาะมันตัวโถมอะ late game ผมว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ถ้าเกิดเราจะไปเล่น late game ตายนะเรียวมะ เรียบร้อยครับเรียวมะไม่รอดครับเตลเซียนก็ไม่รอดเหมือนกันครับผม ulti บูมโอ้หลบได้หมดเลยนะน่าจะเป็น flick นะครับ จบเลยปะเนี่ย9นาทีผมว่าน่าจะจบได้นะ ผลักออกไปครับแล้วกด2รัวๆนะ ใครที่เข้ามาล้วงเรามันก็จะโดน2เราผลักทันทีอันนี้เอาไว้สู้กับฟอร์เรนได้ด้วยนะฟอร์เรนเวลาแบบจะ ulti มาเนี่ยเรากด2รัวๆได้มันสามารถ cancel ulti ฟอร์เรนกลางอากาศได้นะครับถ้าเกิดเขายังไม่แปะโดนตัวเรานะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง trick ที่เอาไว้สู้กับพวกตัวที่เข้ามาล้วงเรา โอเค GG ครับจบครับผมคือเกมนี้นี่เรามีแวนด้วยเนาะแวนก็เป็นตัวโถมครับแวนบวกกับอีกี้นี่ก็โถมสุดใจนะครับผม ฝั่งตรงข้ามนี่คือเบรกเราไม่ได้ด้วยแล้วผมก็มองว่า ต้นไม้เนี่ยเขาพยายามโฟกัสผมจนเกินไปบางทีถ้าเกิดจะโฟกัสผมเนี่ย ผมต้องยืนหลุดตำแหน่งนิดนึงก่อนนะต้องยืนหลุดตำแหน่งแล้วแบบเขาหาจังหวะ flick ตบอย่างเงี้ยแต่ว่าตำแหน่งที่ผมยืนเนี่ยผมว่าผมไม่ได้ยืนแบบหลุดตำแหน่งอะคือไม่ได้ยืนในระยะ skill ที่เขาจะสามารถ flick มาตบเราได้อะ แล้วเขาก็พยายามที่จะเล่นนะครับผมมันก็เลยเป็นการว่าแบบมาเล่นกับผมแล้วเขาเสียเลือดเยอะจนเกินไปนะครับ แล้วเกมนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้จี้แวนไม่ได้จี้ผมได้ด้วยนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยต้นไม้เนี่ยมันหยิบมาเพื่อจะมาแก้แวนแหละทุกคนแต่ว่า เหมือนเขาโฟกัสผมจนเกินไปอ่ะต้นไม้อ่ะนะก็เลยแบบอาจจะเล่นพลาดนะครับ แล้วเกมเนี่ยเตลเซียนเนี่ยก็เล่นดีนะครับผมเขาพยายามแบบ ulti โซน ulti ไล่แบบไม่ให้เข้าไปง่ายๆนะสังเกตนะเกมเนี่ยคือเขาตายน้อยมากนะเขาตายแค่2ตัวเองนะครับผมแต่ว่าเกมเนี่ยคือผมก็ระวังไงตำแหน่งยืนสำคัญมากเลยนะสำหรับเกมเนี่ย เรายืนในตำแหน่งที่เราสามารถจ่าย skill ได้ แต่อาจจะแบบเราอาจจะไม่ได้ทำ damage ได้เยอะ แต่คือเราก็ยืนในตำแหน่งที่แบบเราสามารถจ่าย damage เติม damage ให้เพื่อนได้ถึงแม้ว่ามันอาจจะเติมได้ไม่เต็มที่ แต่ขอแค่ให้มันมี damage เติมเพื่อนได้อะอันเนี้ยก็พอแล้วนะครับผมมันก็เล่นได้แล้วนะครับ แล้วก็เกมเนี้ยผมแบบระวังมากผม save ตัวเองมากสังเกตนะเกมเนี้ยผมจ่าย damage ไม่ได้เยอะเลย damage แบบแค่ 23% 24% เองนะครับปกติแล้วเนี่ย Iggy เนี่ยเท่าที่เล่นในเกมทั่วไปนะครับมันจะจ่าย damage อยู่ที่ประมาณ 28-30 บวกนะครับสำหรับ damage เนาะแต่เจอ draft แบบเนี้ยมันก็จะเล่นยากจ่าย damage ยากครับคือไม่เป็นไรครับขอแค่แบบว่าใน fight เนี่ยคุณสามารถจ่าย damage ได้แล้วก็ไม่หลุดตำแหน่งตายไวเท่านี้ก็พอแล้วนะครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับสิ่งที่จะฝากไว้เวลาที่เราเจอกับเตลเซียนนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะครับและใครที่ยังไม่ติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยแล้วก็ขอคลิปนี้เพื่อหนึ่งไลค์คนหนึ่งคอมเมนต์นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
I thought I had it figured out. Believed in us, we were meant to be, no doubt.